ครูค่ะจะใช้อ่ะก้อนสมุนไพรอะค่ะนะคะหรือสบู่สมุนไพรเพราะว่าเขามีตะไคร้ตะไคร้เนี่ยทุกคนฟังนะนอกจากจะช่วยในเรื่องกันแมลงแล้วเนี่ยตะไคร้เนี่ยคือแบบโอ้โหสรรพคุณของเขาเนี่ย ครูชอบมากทุกคนครูใช้สบู่ค่ะทำเป็นวิปครีม ทำเป็นวิปครีมสมมุติว่าวันนี้เราจะไปงานปาร์ตี้โอ้โห อัดเต็มมือเลยค่ะ เป็นเป็นนุ่มๆเป็นฟองๆ แล้วครูก็ทาบริเวณ รักแร้แล้วก็ทาบริเวณข้อศอกข้อต่อค่ะทุกคนนะคะเพราะตรงนี้ค่ะมันจะเกิดเหงื่อง่ายแล้วมันจะเกิดกลิ่นง่ายเพราะเราเวลาอย่างเงี้ยค่ะเหงื่อมันจะออกนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะนี่เลย ก้อนสมุนไพรค่ะมาแต้มบริเวณนี้ค่ะ นะคะแต้มเลย พอเวลาเหงื่อออกมันทำปฏิกิริยาสมุนไพรพวกนี้ค่ะ จะดับกลิ่นนะคะนี่แหละที่ทำให้ครูหลายคนชอบบอกว่าครูตัวหอมมากนะคะก้อนสมุนไพรคือก้อนสมุนไพรเนี่ยเป็นสบู่นั่นแหละค่ะเป็นสบู่ที่มีสมุนไพรแท้ๆเลยนะคะเราเราอ่ะซื้อสมุนไพรมาโรงงานนะคะเขามีสมุนไพรแล้วสกัดเอง เราสกัดเองนะคะเราใช้สมุนไพรแท้ๆในการทำสบู่ น้ำหอมทำให้เราตัวหอมก็จริง ถ้าสมมุติเนาะอุ้ยเราใช้น้ำหอมคุณสังเกตไหมบางคนใช้น้ำหอมอ่ะแต่กลิ่นเหม็นมากเพราะกลิ่นกายอ่ะยังไม่หอมพอใช้น้ำหอมมันไปผสมกับกลิ่นกายมันก็เลยเหม็นเพราะฉะนั้นวิธีการจัดการคือ กลิ่นของกายเราเนี่ย ต้องถูกจัดการก่อนแล้วน้ำหอมถึงจะมาช่วยบางคนประโคมน้ำหอมเคยเป็นไหมกลิ่นเหงื่อกลิ่นอะไรแล้วเอาน้ำหอมมาฉีดฉีดฉีดยิ่งเหม็นนะทุกคนยิ่งเหม็น เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกลิ่นตัวก่อนแล้วค่อยใช้น้ำหอมนะคะนี่เลยอันนี้นะคะนี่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 อ่ะเห็นไหม อันนี้นะคะเป็น สบู่หรือสบู่สมุนไพรหรือก้อนสมุนไพรนะคะ ตัวนี้ มีลูกค้าเคยใช้ก้อนสมุนไพรของครูนี่แหละ เขาหายกลิ่นกลิ่นตัวเขาอะ แบบไม่มีเลยจากคนกลิ่นตัวแรงมากกลายเป็นคนที่แทบไม่มีกลิ่นตัวเลย สองเขาบอกเหงื่อที่ออกอะแทบไม่มีกลิ่นเลยแล้วที่สำคัญทุกคนเขาทำตามที่เราบอกยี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 แล้วทาที่ขาตอนไปกินหมูกระทะยุงอะมาปกติแต่ไม่กัดแล้วเขามาเล่าให้ฟังแล้วเขาน่ะหายคันที่เขาเคยคัน ทีนี้ เขาบอกตั้งแต่ใช้ของเราสี่ห้าก้อนเขาไม่เป็นเลยกรรมวิธีการทำ เราทำไมราคาของเราสูงมันก็แค่หลักร้อยอ่ะทุกคน แต่มันใช้ได้นานแล้วมันคือสมุนไพรจริงๆ ที่เรานำสมุนไพรมาสกัดร้อนเย็นจริงๆมันจึงเห็นผลลัพธ์ชัดทุกคนมันจึงเห็นผลลัพธ์ชัดเจนว่ามันคุมในเรื่องกลิ่นได้เวลาอาบน้ำกลิ่นตัวเราอ่ะมันสามารถแบบทั้งวันเราอยู่ได้โดยที่แบบร่างกายเรามันไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่แบบว่าหลายคนต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ